สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ ร้านบุญนำเฟอร์นิเจอร์ครับ เนี่ยครับมีตู้หลากหลายเลยครับ ตู้กับข้าวก็มีใบเล็กใบใหญ่ครับ แล้วก็เตียงครับเป็นเตียงกล่องครับ มีทั้งหัวมีลายและไม่มีลายครับมีหัวโค้งและไม่มีหัวโค้งครับ ทำจากไม้สักทองครับเนี่ยครับ สวยงามครับ ไม่ว่าจะเป็นฝีมือช่างนะครับ แล้วก็การทำสีครับ บอกเลยว่าสวยงามครับ สินค้ามีแต่คุณภาพครับ นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ร้านบุญนำเฟอร์นิเจอร์ครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้หกเหลี่ยมนะครับ ตู้ห้าเหลี่ยมครับ ตู้สี่เหลี่ยมทรงโมเดิร์นครับ บานกระจกครับ ตู้วางทีวี ลวดลายโบราณครับ ปลาแกะสลักครับ เตียงหัวโค้งครับ นะครับ หลายตัวเลยครับ หลายอย่าง หลายแบบ มีไว้บริการให้ เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครับ ก็ไปเลือกชมกันได้ครับ เนี่ยครับ เป็นตู้เคาน์เตอร์สี่เหลี่ยมลิ้นชักครับ ตู้เคาน์เตอร์สี่เหลี่ยมบานเลื่อนครับ นี่ครับสองบานเลื่อนครับ ตู้สี่เหลี่ยม ลวดลายโบราณครับนี่ครับ ขนาดก็อยู่ที่ห้าสิบห้า สองเมตร สูงหนึ่งเมตรครับ ตัวทึบนี้ก็สูงเก้าสิบเซนครับ ยังมีโต๊ะนะครับเนี่ยครับเก้าอี้ครับโต๊ะรับประทานอาหารครับหกที่สี่ที่นะครับ หรือจะเป็นโต๊ะแบบขาสิงครับ หลายแบบหลายอย่างหลาย เนี่ยครับจะเป็นเก้าอี้ครับเก้าอี้ยาวครับพนักพิงครับ ยาวสองเมตรครับ ทำจากไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับร้านบุญนำเฟอร์นิเจอร์อยู่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่ก็เป็นแท่น พระครับแท่นวางพระเก้าที่ครับ อ่าเนี่ยครับ ขนาดก็อยู่ประมาณลึกความลึกก็ประมาณแปดสิบเซนครับความ ยาวก็เมตรห้าสิบครับ หลายแบบเลยครับมีเฟอร์นิเจอร์ไว้รองรับไม่ว่าจะเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าก็มีครับด้านหลังก็มีนะครับ นี่ครับเฟอร์นิเจอร์ครับเยอะมากครับ ตู้ใส่พัดยศก็มีนะครับ ตู้ใส่เทียนชัยก็มีครับ นี่ครับร้านบุญนำเฟอร์นิเจอร์ครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ ร้านใหญ่ครับ มีเฟอร์นิเจอร์ หลากหลายครับไว้บริการเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ